นี่ก็ไม่มีอีกแล้วเหรอ
วางมันลง ฉันบอกให้วางมันลง
ก็ในกล่องนะมันไม่มีที่ชาร์จ
ก็เพราะเขารักโลกยังไงล่ะ เจ้าเคยบอกว่าเจ้ารักโลก แต่ตอนนี้เจ้าได้ทำผิดกับคำพูดที่เจ้าเคยพูดไว้
ท่านไม่ต้องมาสอนข้า ข้านี่แหละจะนำความเท่าเทียมมาสู่โลกใบนี้
โลกของเจ้าน่ะเหรอ
อย่าบังคับให้ข้าต้องฆ่าท่าน
อาณาแบงค์ข้าภักดีต่อธรรมชาติและประชาธิปไตย
ถ้าท่านไม่ร่วมมือกับข้า ท่านคือศัตรู
พวกหุ่นเขียวเท่านั้นแหละที่พูดแบบนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ครับสวัสดีทุกคนนะครับผมตั้มครับกลับมาเจออีกครั้งกับการ unbox ของ iPhone 12 mini นะครับก็เป็นรุ่นสุดท้ายละในไลน์นี้ที่เราจะได้ unbox แกะกล่องกันจริงๆตอนแรกเนี่ยเราทำโพลขึ้นไปใช่ไหมครับว่าอยากจะดูอะไรก่อนระหว่าง สิบสอง Pro Max กับ สิบสอง mini นะครับปรากฏว่าคนดูเนี่ยครึ่งๆเลยนะครับบางคนก็อยากจะดู Pro Max บางคนก็อยากจะดู สิบสอง mini นะครับเราก็คัดเลือกตามหลักประชาธิปไตยปกติของเราแต่ว่าเกิดเหตุการณ์ขัดข้องนิดนึงฮะตัว สิบสอง mini ของเราเนี่ยนะครับมีปัญหาเรื่องการจัดส่งนะครับมัน delay เราก็เลยไม่ได้ทำตามประชาธิปไตยอย่างที่เราอยากจะเป็นนะครับ น่าจะได้มาก <laughs> ก็โอเควันนี้มาเจอกับน้อง สิบสอง mini นะครับใครที่อยากจะได้ iPhone ที่ตัวเล็กๆนะครับน่ารักน่ารักพกพาง่ายแต่ว่ายังคงไว้ซึ่งประสิทธิภาพแบบเดียวกับพวก สิบสอง หรือว่า สิบสอง Pro อยู่อะไรเงี้ยก็ลองดูรุ่นนี้ไว้ประกอบการตัดสินใจละกันนะครับวันนี้ผมจะมาแกะกล่องให้ดูพรีวิวตัวเครื่องนั่นนู่นนี่รวมถึงผมอยากจะให้คุณได้เห็นว่าความต่างระหว่าง iPhone 12 mini กับ สิบสอง ธรรมดาเนี่ยนะครับเอ้ยมันคุ้มค่าไหมพี่ที่เราจะเพิ่มตังค์อีกประมาณสัก สี่พัน บาทเพื่อจะให้ได้จอที่ใหญ่ขึ้นหรือว่าเทียบกับ iPhone รุ่นเก่าๆที่ผ่านมาแล้วเนี่ย สิบสอง mini เนี่ยมันมินิสมชื่อหรือเปล่าเพราะว่านี่คือสมาร์ทโฟน 5G ที่บางและก็เบาและก็เล็กที่สุดแล้วของโลกนี้เลยสีที่เราซื้อมาเนี่ยนะครับเป็นสีแดงในลายเนี่ยเป็น Product Red ด้วยนี่เห็นไหมครับซึ่ง Apple Watch Series หก ที่ผมใส่อยู่ฝั่งด้านซ้ายเนี่ยนะครับก็เป็น Product Red ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสีแดงเนี่ยเป็นสีใหม่เลยนะครับผมก็เลยเลือกสีนี้มาเนาะเผื่อใครอยากจะซื้อมาไม่ blue ก็ red อะเลือกเอาละกันนะครับว่าสีแบบไหนที่คุณชอบเนาะแต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเท่าที่ผมไปดูในรูปมานะผมคิดว่าสี blue เนี่ยมันน้ำเงินพลาสติกไปหน่อยถ้าสีแดงเนี่ยจะแลดูสวยกว่านะครับนี่ขึ้นอยู่กับรสนิยมส่วนบุคคลเนาะอ่ะขนาดของตัวกล่องเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตยกกล่องของรุ่นพี่เขาทั้งสี่เครื่องมาเทียบให้ดูเลยนะครับว่ามันต่างกันขนาดไหนนะครับนี่คือกล่องของ iPhone 12 mini ครับนี่คือขนาดกล่องของ iPhone สิบสอง ครับ แล้วก็ สิบสอง Pro ครับ ขนาดเท่ากันเพราะว่าจอมันเท่ากันนะครับ หกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ ถ้าเกิดเราดูตามขนาดกล่องเนี่ย ซึ่งกล่องเนี่ยรูปหน้ากล่องเนี่ยจะเท่ากันเลยกับตัวเครื่องนะครับ เขาจะไซส์เป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะของ Apple นะครับ จะเป็นแบบนี้มันตั้งแต่ไหนแต่ไรละ ถ้าเกิดคุณดูขนาดตัวกล่องครับ มันจะไล่จากเล็กไปใหญ่เลยแล้วเทียบระหว่างเล็กกับกลางเนี่ยครับ ก็ขนาดก็ยังแลดูแบบเออเฮ้ยอัพขึ้นมาหน่อยนึงอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าคุณเอาเล็กสุดกับใหญ่สุดมาวางไว้ใกล้กันนะครับ โอ้โห แค่ขนาดกล่องก็เห็นผลแล้วครับว่ามันต่างกันเยอะมากนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นี่คือขนาดของกล่องเนาะ ความจุเริ่มต้น หกสิบสี่ กิกนะครับ เป็น Product Red อ่า สิบสอง mini แกะให้ดูเลยครับ สีมันไม่เชิงแดงซะทีเดียวนะ ถ้าเทียบกับสีแดงของ iPhone เอ็กซ์ อาร์ นะครับ สีแดงของ iPhone เอ็กซ์ อาร์ เนี่ยจะสดกว่านี้ แล้วก็ตรงแหวนเลนส์กล้องตรงนี้ครับ จะมีความแบบเป็นเหมือนแหวนไอตัวครอบเลนส์ที่เราไปซื้อจากพวกร้านขายเคสขายฟิล์มอะ feeling ประมาณนั้นเลยนะครับ มีพลาสติกแปะอยู่เช่นเดิมนะครับ ก็ลดขยะครับตามสไตล์ของ Apple เขานะครับ ความรู้สึกแรกจับเนี่ยเครื่องแม่งเล็กมากครับ เหมือนสมัย iPhone ห้า เลยอะ feeling ประมาณนั้นเลยครับ เล็กมาก จับมือเดียวได้ อุปกรณ์ภายในกล่องครับ เช่นเดิมครับ ไม่เหลืออะไรแล้ว <laughs> ไม่รู้ดิ มันไม่เหลือก็ไม่รู้ไม่บอกไม่เหลือแล้วกันนะครับ คือมีแค่นี้คู่มือบัตรรับประกันนู่นนั่นนี่นะครับ แล้วก็มีเข็มจิ้มซิมนะครับ มีสติกเกอร์อันนี้มาให้ ไม่เรียกว่าสติกเกอร์เดี๋ยวเรียกว่า plate ดีกว่านะครับ เขียนว่า Product Red นะครับ ส่วนสายชาร์จครับ แน่นอนรักโลกอีกแล้วนะฮะ ให้มาเป็น Type C to Lightning นะครับ ไอสายรักโลกอันนี้เนี่ยผมขอพูดอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ พูดมาสี่รอบแล้วเพราะว่าแกะกล่องสี่ตัวนะครับ สายเขาให้มาเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากให้คนที่ใช้ Apple อยู่แล้วเนี่ยใช้อุปกรณ์เดิม แต่ว่ารุ่นที่เขาแถมอะแดปเตอร์ Fast Charge ยี่สิบ วัตต์ที่เป็นพอร์ต Type C to Lightning เนี่ยนะครับมีอยู่แค่ สอง รุ่นเท่านั้นก็คือ iPhone สิบเอ็ด Pro Max กับ iPhone สิบเอ็ด Pro ซึ่งขายเมื่อปีที่แล้วเอง แล้วคนที่ใช้ iPhone เนี่ยโดยส่วนใหญ่เขาจะใช้กันประมาณ สี่ถึงห้า ปีนะครับ ซึ่ง สี่ถึงห้า ปีที่แล้วเนี่ย Apple ให้หัวชาร์จที่เป็น ห้า โวลต์ หนึ่ง แอมป์โง่ๆแถมหัวก็เป็น Type A ไม่ได้เป็น Type C แบบนี้ซึ่งมันใช้ด้วยกันไม่ได้ ดังนั้นคุณจะต้องซื้อเพิ่ม ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณอยากจะซื้อเพิ่มอะแดปเตอร์แบบนี้ครับ ยี่สิบ วัตต์ครับ ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ โอ้โห รักโลกมากนะครับ รักคนซื้อด้วยก็จะดีเช่นกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าถ้าไปซื้อ third party นะครับนี่แล้วแต่คุณจะไปซื้อนะ แต่ว่าเขาเป็นสปอนเซอร์ให้เรานะครับตบมือ <laughs> เข้าสปอนเซอร์แบบเนียนๆ ZMI ครับ ได้รับ Certify หรือว่าซื้อ license มาจาก iPhone โดยตรงนะครับ ก็ได้รับ license เอ็ม เอฟ ไอ Made for iPhone iPad iPod นะครับ ใช้งานได้ไม่มีปัญหานะครับ มีประกันศูนย์ไทย ไม่มีการซ่อมนะครับ เสียคือเปลี่ยนให้เลยนะครับ หัวชาร์จแบบนี้ ยี่สิบ วัตต์เหมือนกันครับ เล็กกว่าด้วยครับ ราคาอยู่ที่ สองร้อย บาท ถ้าเป็นสายชาร์จ Lightning to Type C รวมกันทั้งเซ็ตเนี่ยประมาณ สี่ร้อย บาทนะครับ อยู่ที่ว่าคุณจะซื้อไม่ซื้อเนาะ แล้วแต่นะครับ หมดแล้วแค่นี้อุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ ไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวมาแกะดูตัวเครื่องกันว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เก็บเข้าไว้นะครับ ผมขออนุญาตเก็บใส่กล่องเนาะ สิ่งแรกที่ผมรู้สึกได้เลยนะครับกับ iPhone 12 mini คือเครื่องมันเล็ก มากๆครับ ตัวเครื่องคือบางมากอะบางแบบบางจิ๋วหลิวเดียวเลยครับ แต่สีสวยนะ โดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบสี red เขามากกว่า แต่ว่ามันไม่ได้ red แบบแบบแดงจ๋าเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณดูผ่านกล้องเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันจะเป็นแดงแบบอมส้มๆหน่อยนิดนึงอะเหมือนแดงโอรสนิดหน่อย ถ้าเกิดว่าเป็น red กับพวก Apple Watch อะไรเงี้ยครับ มันจะเป็น red แบบ red จ๋าๆเลยเห็นไหมสเปคโดยคร่าวๆเนี่ยของ iPhone 12 mini นะครับ ก็หน้าจอขนาด ห้าจุดสี่ นิ้ว ความละเอียดเป็น Full เอช ดี เนาะ แล้วก็เป็น Panel โอ แอล อี ดี นะครับ เอ็กซ์ ดี อาร์ ด้วยนะครับ Contrast สองล้านต่อหนึ่ง ซี พี ยู ก็ให้มาเป็น เอ สิบสี่ Bionic เนาะ แล้วก็กล้องเนี่ยมีทั้งหมด สาม ตัวนะครับ เหมือนกันเลยกับ iPhone 12 มีกล้องหน้า สิบสอง ล้าน กล้องหลัง สิบสอง ล้าน แล้วก็ สิบสอง ล้านนะครับ สามารถถ่าย Dolby Vision สามารถถ่าย โฟร์ เค หกสิบ เฟรมเรทได้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ แบตเตอรี่ให้มาเนี่ยนะครับ สองพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด มิลลิแอมป์นะครับ ซึ่งมิลลิแอมป์แบตถ้าคุณไปเทียบกับตัวรุ่นพี่ใหญ่สุดอย่าง สิบสอง Pro Max มิลลิแอมป์แบตห่างกันเกือบจะครึ่งหนึ่งเลยเหมือนกัน แล้วเวลาในการใช้งานก็น้อยกว่าเช่นเดียวกัน ก็นั่นเป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องวิตกกังวลเนาะ สามารถใช้งาน Wireless Charge ได้นะครับ สามารถใช้งาน MagSafe ได้ แล้วก็ตัวนี้กันน้ำกันฝุ่นได้ลึกถึง หก เมตร สามสิบ นาทีนะครับ ใช้งานปลดล็อกด้วยวิธีการสแกนหน้านะครับ ยังไม่มีสแกนนิ้วใต้จอเนาะ ลำโพงคู่นะครับ แล้วก็พอร์ตก็ยังเป็น Lightning อยู่นะครับ เทคโนโลยีสมัยแบบ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ น่ะ <laughs> เปิดเครื่องก่อน โอเค มาแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวเราเอา iPhone มาวางไว้ใกล้ๆครับ มันจะได้ตั้งค่าแบบเร็วๆให้เราอาจใช้เวลาไม่กี่นาทีเพื่อเปิดใช้งาน iPhone ของคุณ อ่า เรียบร้อยครับ ไม่สามารถเปิดใช้งานได้นะครับ ผมเจอแบบนี้มา สอง เครื่องแล้วนะครับ กับ iPhone 12 นะ ถ้าคุณเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ มันจะไม่สามารถเปิดใช้งานได้นะครับ วิธีการแก้ไขครับ เท่าที่ผมลองมานะ ก็คือใส่ซิมให้มันครับ มาลุ้นกันครับ ว่าเราจะได้ใช้หรือเปล่านะครับ
Two hours later.
ในที่สุดครับ <laughs> เราก็ได้สักทีครับ ยินดีต้อนรับสู่ iPhone ในที่สุดครับฟริ้งแล้วก็ขึ้นรอครับ <laughs> มันจะรอให้อัปเดตอะไรไม่รู้ของมันนะครับ ความรู้สึกแรกเลยนะครับ ที่เปิดมาหน้าจอก็เป็นปกติครับ ไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นไป แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเหมือนจะมีอัปเดต iPhone เวอร์ชันนะครับ เป็น สิบสี่จุดสอง เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แก้ปัญหาเรื่องของเครื่องร้อน เรื่องของเกมบั๊กนู่นนั่นนี่เนาะ เดี๋ยวเปลี่ยน wallpaper ก่อน จะได้เอามาเทียบกับพี่น้องเขาได้อ่ะดูดีนะเนี่ย พอดูฝาหลังเฉยๆนะครับ ก็อาจจะสวยแหละ แต่ไม่ได้สวยมากมายนะ แต่พอมารวมกับ wallpaper แล้วเนี่ย เฮ้ย ใช้ได้ ใช้ได้ อีกตัวหนึ่งที่มันเล็กแล้วก็เบาไม่แพ้กันเลยนะครับ แล้วก็เพิ่งออกมาเมื่อตอนช่วงปลายปลายปีนี่แหละ ก็คือ iPhone เอส อี สองพันยี่สิบ ครับ นี่คือกล่องของ iPhone เอส อี สองพันยี่สิบ เดี๋ยวผมจะลองเทียบให้ดูนะครับ ระหว่าง iPhone 12 mini ซึ่งขึ้นแท่นตัวที่เล็กที่สุดอยู่นะครับ กับ iPhone เอส อี สองพันยี่สิบ ซึ่งเคยขึ้นแท่นมือถือที่เล็กที่สุดของ Apple ที่วางขายในปัจจุบันนี้ด้วยเนี่ยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าดูด้วยตาอย่างเงี้ยครับ คุณเปิดมาใช่ไหมครับ iPhone mini เนี่ยเล็กกว่าเยอะมาก จับปุ๊บรู้เลยเฮ้ยมันเล็กกว่าจริงๆ แล้วแลดูเหมือนจะบางกว่าด้วยนะครับ น้ำหนักก็แลดูจะเบากว่า แต่ว่าหน้าจอพื้นที่ใช้งานหน้าจอเนี่ยมีเพียบเลยครับดูดิ ผมจะชอบแซว iPhone เอส อี สองพันยี่สิบ เลยว่าโหพี่จะเหลือที่ข้างบนข้างล่างไว้ทำไมเนี่ยเยอะแยะเนี่ยจะเอาไว้ปลูกป่าปลูกอ้อยปลูกอะไรเหรอ แต่คือมันเป็นดีไซน์ในสมัยนั้นที่ต้องการให้มันเป็นสมมาตร panel หน้าจอก็เปลี่ยนไปนะครับจาก ไอ พี เอส นะครับก็กลายมาเป็น เอ็กซ์ ดี อาร์ ของเขาหรือพูดง่ายๆคือ โอ แอล อี ดี นั่นเอง พอเรามาลองเทียบแบบนี้ปุ๊บเนี่ยคุณเห็นไหมว่า iPhone เอส อี สองพันยี่สิบ ซึ่งได้ชื่อว่าเล็กสุดแล้วเนี่ยนะครับยังมีพื้นที่ข้างบนที่โผล่ขึ้นมาอยู่เลย คือมันบางแล้วก็เล็กมากจริงครับ สิบสอง mini นี่คือมินิสมชื่อ ฝาหลังก็เป็นเซรามิกนะครับ อันนี้เป็นกระจกเนาะ เลนส์กล้องครับ iPhone เอส อี มีกล้องเดี่ยวนะครับ iPhone 12 mini มีกล้องคู่มาให้ซึ่งดีมากนะครับ กล้องหน้าครับของ iPhone เอส อี เนี่ยเป็น เจ็ด ล้านนะครับ ถ่ายได้สูงสุดที่ประมาณ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมเอง แต่ว่าของ iPhone 12 mini เนี่ยนะครับจะได้ โฟร์ เค หกสิบ เฟรม อ่ะเดี๋ยวผมลองลองวัดให้ดูแล้วกันนะครับเนี่ยประมาณ เจ็ดจุดสาม เจ็ดจุดสี่ มิลลิเมตร iPhone เอส อี สองพันยี่สิบ เนี่ยผมว่าน่าจะเกินนะ โอ้ ใกล้ๆกันครับ หนาขึ้นมาประมาณมิลนึงนะครับ เจ็ดจุดสี่ เจ็ดจุดห้า ช่วงช่วงนี้เห็นไหม iPhone เอส อี สองพันยี่สิบ สูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสี่ หรือว่า หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดห้า ก็ได้นะครับ แต่ว่า iPhone 12 mini เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เท่านั้นนะครับห่างกันเยอะนะ ส่วนความกว้างครับ iPhone เอส อี สองพันยี่สิบ หกสิบเจ็ด นะครับ แต่ว่า iPhone 12 mini เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกสิบสี่ นะครับ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะวัดจากแนวไหนครับ iPhone 12 mini ชนะทุกประตูนะครับ เดี๋ยวลองเทียบขนาดหน้าจอให้ดูนะครับ เทียบกับมือถือรุ่นอื่นๆเนาะ เอาเป็นรุ่นก่อนหน้านั้นละกัน อย่างเช่นพวก iPhone ห้า ละกันนะครับ แต่ว่าแบตไม่มีนะ เห็นไหม คือแบบดีไซน์คล้ายกันมากอะความหนาเนี่ยผมว่า iPhone ห้า แอบหนาขึ้นกว่านิดนึงนะ จาก เจ็ดจุดสี่ ลองดูว่าเป็นเท่าไหร่ครับ iPhone ห้า ประมาณ เจ็ดจุดหก ครับ ใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าความสูงเนี่ย iPhone ห้า น่าจะเตี้ยกว่านิดนึงนะครับ แน่แน่นอนครับ หน้าจอ สี่ นิ้วอ่ะ ถ้าเกิดว่ามองภาพหน้าจอไม่ออก อันนี้มันไม่มีแบตนะครับ เดี๋ยวผมหยิบอีกตัวหนึ่งมาให้ พอดีผมชาร์จแบตอยู่ iPhone เอส อี รุ่นแรกครับ ก็คือหน้าจอเท่าเลยกับ iPhone ห้า เนาะ ตัวนี้ สี่ นิ้วนะครับ หน้าจอใช้งานนะ ตัวเนี้ย ห้าจุดสี่ นิ้ว หน้าจอใช้งานก็ต่างครับ คนที่ชอบ iPhone เครื่องเล็กๆ หรือว่าชอบมือถือจอเล็กๆ เนี่ยผมว่าน่าจะ happy มากๆเลยกับ iPhone 12 mini ลองเทียบกับรุ่นพี่เขาหน่อยไหม พวก iPhone 12 Pro ลองดูปะนี่ผมขอใช้ทดแทน สิบสอง โดย สิบสอง Pro นะครับ หน้าจอมันเท่ากัน เพราะว่า สิบสอง เนี่ยทีมงานเราเอาไปถ่ายรูปข้างนอก iPhone 12 mini เนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย กับความจุ หกสิบสี่ กิกนะ แล้วก็ iPhone 12 ธรรมดานะครับอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ห่างกันอยู่ประมาณสัก สี่พัน บาท สี่พัน บาทที่คุณเพิ่มขึ้นมาคุณจะได้อะไรบ้าง อย่างแรกนะครับ หน้าจอจาก ห้าจุดสี่ นิ้ว คุณจะได้เป็นหน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้ว ความบางเนี่ยเท่ากันนะครับ แต่ว่ามิลลิแอมแบตเนี่ยอันนี้น่าจะประมาณ สองพัน ปลายๆหรือไม่ก็ สามพัน นะครับใน iPhone 12 นะ แล้วก็น่าจะใช้งานได้นานกว่าเดิมด้วยนะครับ ส่วนกล้องครับ ถ้าเป็น iPhone 12 ปกตินะ ก็กล้องเหมือนกันเลยนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลัง เอาง่ายๆว่าต่างกันเพียงแค่มิลลิแอมแบตแล้วก็ขนาดหน้าจอ แต่ว่าความละเอียดหน้าจอเนี่ยเหมือนกันนะครับ ซี พี ยู เหมือนกัน แรมเหมือนกัน ความจุเริ่มต้นเหมือนกัน fast charge ที่รองรับเหมือนกันทุกอย่างนะครับ แม้ว่าคุณจะใช้อะแดปเตอร์ fast charge ยี่สิบ วัตต์ก็ตามแต่ยังไงช้าชาร์จเต็มพร้อมกันแน่นอนนะครับ ห้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลา สามสิบ นาทีเหมือนกันเป๊ะๆ MagSafe ก็รับไฟได้สูงสุดที่ สิบสอง วัตต์เช่นเดียวกัน ไม่ค่อยต่างกันมากเนาะในความรู้สึกผมส่วนสีเนี่ยแล้วแต่คุณชอบเลยนะครับ ถ้างบถึงแน่นอนครับผมจะแนะนำให้คุณเพิ่มไปเอา สิบสอง ดีกว่า เพราะว่า สิบสอง มันได้จอใหญ่กว่า มันได้แบตอึดกว่า แต่ถ้าเกิดว่างบไม่พอแล้วก็ชอบเครื่องเล็กๆด้วยพกพาด้วยแล้วก็วันหนึ่งไม่ได้เล่นเกมหนักๆ หรือว่าถ้าเกิดว่าต่อให้แบตหมดขึ้นมาผมก็พร้อมที่จะชาร์จยังไงก็พก power bank อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ไม่มีปัญหาครับประหยัดเงินได้สเปคเท่ากันแถมพกพาง่ายด้วย ทีนี้ก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ผมเองเนี่ยอันนี้สนใจโดยส่วนตัวนะครับก็คือ สิบเอ็ด ธรรมดานั่นเองนะครับฝั่งด้านขวาคือ iPhone สิบเอ็ด ส่วนฝั่งด้านซ้ายคือ iPhone 12 mini นะครับราคาเปิดตัวเนี่ย สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับราคาเปิดตัวเท่ากันครับแต่ iPhone สิบเอ็ด ตอนนี้ไม่มีวางขายแล้วนะครับแล้วผมเชื่อว่าถ้า iPhone สิบเอ็ด ยังมีวางขายอยู่ในหน้าช็อปออนไลน์ของ Apple นะครับยังไงซะครึ่งๆจะต้องตัดสินใจยากไซส์นี่ต่างคนละเรื่องเลยนะครับหน้าจอ ห้าจุดสี่ นิ้วรองรับ 5G บางเบาเล็กแล้วก็ฟีเจอร์นู่นนั่นนี่เยอะแยะมากมายกับ หกจุดหนึ่ง นิ้วครับราคาเท่ากันแบตอึดกว่าจอใหญ่กว่ามีอะแดปเตอร์มีหูฟังมาให้ในกล่องนะครับแล้วก็อะไรอีกไหมก็ไม่น่าจะต่างแล้วแค่นั้นแหละ <laughs> หมดแล้วแหละก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมจะลองถ่ายรูปให้ดูเนาะว่ากล้องมันเป็นยังไงบ้างเพื่อนะครับเผื่อใครอยากจะดูแบบคร่าวๆก่อนจะ pre-order บางทีแบบรีวิวเต็มยังไม่ออกอะไรเงี้ยอ่ะถ่ายรูปครับเปิดโหมด Portrait น่ารักดีนะคือเวลาเซลฟี่หรือว่าเวลาถ่าย vlog อะไรเงี้ยผมว่าน่าจะเหมาะสำหรับคนที่แบบเป็นแบบพวก beauty blogger หรือว่าคนที่เป็นแบบยูทูบเบอร์อะไรเงี้ย feeling มันเหมือนจับ iPhone ห้า เดี๋ยวคุณลองดูมือผมนะเวลาผมจับเครื่องเวลาเซลฟี่หรือว่าถ่าย vlog นู่นนั่นนี่นะครับเวลาคุณถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยเห็นไหมมันจับง่ายแล้วมันเบาด้วยครับแล้วคุณลองคิดดูถ้าเกิดว่าผมเอามือแบบเนี้ยไปจับ iPhone สิบเอ็ด ครับโอ้โห หนักเลยอ่ะไหนๆก็หยิบมาแล้วเดี๋ยวลองถ่ายรูปเทียบกันให้ดูแบบคร่าวๆแล้วกัน ลองเทียบให้ดูแบบคร่าวๆนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนว่าแบบคร่าวๆนะ ความกว้างเนี่ยพอๆกันนะครับ แต่ว่าถ้าเราสังเกตดูแล้วเนี่ย เอช ดี อาร์ ของ iPhone 12 mini จะเยอะกว่า แล้วก็สว่างกว่าด้วย นี่แบบดูแบบเพลินๆนะ พอซูมดู detail เนี่ย อย่างเช่นเสื้อที่ผมใส่อยู่นะครับ หรือว่าหัวไมค์ที่ผมใส่อยู่เนี่ยครับ detail ของ iPhone 12 mini จะดีกว่า เงาตรงหัวไมค์หรือว่าเงาตรงสายตรงอะไรครับ ไอ้สีดำเนี่ยมันจะช่วยวัด เอช ดี อาร์ ได้ ถ้า เอช ดี อาร์ ไม่ดีสีดำมันก็เปิดไม่ได้นะครับ อันนี้ยังเปิดได้อยู่เห็นไหมยังแยกระหว่างเสื้อกับไมค์ได้นะครับ แต่เนี้ยแยกเสื้อกับไมค์ไม่ค่อยได้ละ detail ครับตรงคิ้วกล้องหน้าความละเอียด สิบสอง ล้านเหมือนกันนะครับ แถม iPhone 12 mini ดีกว่าครับ ชัดเจนนะครับ สีความสว่างดูตรงหนวดตรงกล้องตรงอะไรเงี้ยดีกว่าเยอะครับ ดูตรงริ้วผมข้างบนเห็นไหมผมว่าน่าจะน่าจะพอมองออกเนาะน่าจะพอมองออก อันนี้ลองถ่ายแบบคร่าวๆให้ดูนะครับ ทีนี้อันนี้คือโหมด Portrait ใช้ซอฟต์แวร์ gen ใหม่ของเขาในการทำ Diffusion ดูนะครับ อย่างแรกเลยคือการตัดขอบเนี่ยผมให้พอๆกันแล้วกันลองกางดู detail ครับเหมือนเดิมครับ ดูตรงไมค์ที่ติดเสื้อผมอยู่ครับ สิบเอ็ด เนี่ยมองไม่เห็นแล้วนะครับ เพราะว่ามันกลืนเข้าไปแล้ว ดี อาร์ หรือว่า Dynamic Range มันไม่ได้สูงมาก แต่ สิบสอง mini ยังแยกได้อยู่ครับ แล้วก็ detail อย่างเสื้ออย่างคอปก หรือว่าตรงไฝตรงคออะไรเงี้ยครับ เห็นไหมพวกกระดงกระเดือกอะไรเงี้ยก็ยังดีอยู่ ความ beauty เนี่ยผมให้ iPhone 12 mini beauty กว่านะ ดูแบบตรง skin tone ตรงแก้มอะไรเงี้ยครับ การเกลี่ยผิวการอะไรเงี้ย อันนี้ยังแบบยังโชว์ริ้วรอยอยู่ ก็แล้วแต่คนชอบ อืมลองกล้องหลังให้ดูนิดๆหน่อยๆดีกว่า อันนี้ สิบสอง mini กับ สิบเอ็ด นะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองกางให้ดูครับ ความสว่างหน้าจอเนี่ยพอๆกันเนาะ เห็นไหมพอๆกัน สีเวลา iPhone สิบเอ็ด เปิดเนี่ยนะครับ เปิดเงาเปิดอะไรเงี้ย มันจะไม่สู้ iPhone 12 mini ครับ iPhone 12 mini เปิดเงาได้ดีกว่ามากนะครับ สีสันเนี่ย iPhone 12 mini สีจะตรงกว่านิดนึงนะครับ ดูตรง detail ตรงกล่องตรงอะไรเงี้ย ดูสังเกตตรงเงานี้ก็ได้เนี่ยเห็นไหม ตรงคำว่า box เห็นไหมคนละเฉดเลยนะครับ อันนี้ยังมันจะแบบตุ่นๆมืดๆหน่อย แต่ว่า iPhone 12 mini เนี่ยเปิดมาได้ค่อนข้างสว่าง noise เริ่มมาละ อันเนี้ยยังไม่มาเลยเลนส์ ultra wide ครับ โอ้โห สว่างกว่าเยอะ สว่างกว่าแบบเห็นได้ชัดเลยอะแล้วก็มุมมองเนี่ยพอๆกันนะครับ ดูตรง detail ครับ ตรงขอบๆตรงนี้ ผมพยายามกางให้เห็นแบบชัดๆกันนะครับ ถ้าเรื่องความสว่างเนี่ยแน่นอนว่า iPhone 12 mini สว่างกว่านะครับ แต่ว่า iPhone สิบเอ็ด เองก็ไม่ได้แพ้แบบแพ้ราบคาบนะ แต่ต้องไปดูผ่านจอคอมอีกทีนึง อันเนี้ยให้ดูผ่านจอมือถือซึ่งมันวัดอะไรไม่ค่อยได้นะครับ อันนี้โดยภาพรวมนะครับ รูปเต็มๆนะ iPhone 12 mini จะสว่างกว่า iPhone สิบเอ็ด อย่างเห็นได้ชัดอีกแล้วเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ขอซูมไปดูตรงกระถางต้นไม้ อันนี้ Dynamic Range ไปละ ถามว่าดีไหมนี่ดีนะสำหรับผมถือว่าดีแล้วนะครับ แต่อันนี้มันดีกว่าแค่นั้นเองนะครับ ดูตรงหลอดไฟ อันนี้ฟุ้งไปแล้ว อันนี้ยังดูแบบเป็นเส้นๆอยู่ เนี่ยชัดเจนนะครับ ไม่ต้องดูอะไรเยอะแยะ เดี๋ยวลองไปดูตรงน้องน้องธานอสดีกว่า ผมใช้ดูตรงนี้ประจำในจอไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะครับ แต่ว่าของจริงเนี่ยน้องธานอสของ iPhone 12 mini เนี่ยจะสว่างกว่าน้องธานอสของ iPhone สิบเอ็ด นะครับ detail ก็จะแบบเละๆละตรงตรงตรงตาอะไรเงี้ย อันนี้ตาจะมืดๆละ อันนี้ตายังสว่างอยู่นะครับ แล้วก็เลนส์ ultra wide ครับ อีกเช่นเดียวกันครับ iPhone สิบเอ็ด มันจะมืดไปแล้วนะครับ แต่ว่า สิบสอง mini ยังสว่างอยู่นะครับ ความกว้างก็น่าจะพอๆกัน แต่ว่าในซอฟต์แวร์ของ iPhone 12 mini อะครับ ผมเคยเข้าไปดูตั้งค่าของ iPhone 12 Pro ของผมอยู่นะครับ มันจะมีซอฟต์แวร์ช่วยแก้บิดเบี้ยวให้ ซึ่งดีนะ ซึ่งดีแล้วก็ crop ลงมานิดนึงนะครับ ถ้านึกภาพไม่ออกว่าแก้บิดเบี้ยวคืออะไร คุณลองสังเกตตรงขอบรูปภาพของเลนส์ Ultra Wide ครับ ถ้าเกิดคุณลองดูดีๆนะ มันจะโค้งแบบเป็นโค้งพาราโบลาเลยแหละ แต่ว่า iPhone 12 เนี่ยจะช่วยแก้ตรงนั้นครับ ไม้เนี่ยจะตรงเป้งเลย ตรงนี้นะ ลองดูโดยภาพรวม เห็นไหม อ่า ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครอยากให้เรารีวิวอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถจะคอมเมนต์บอกพวกเราได้ข้างล่างนี้ แล้วก็ถ้าอยากจะ pre-order หรือว่าสั่งซื้อนะครับ pre-order ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ นะ แล้วก็รับของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ จะของจะหมดของจะเข้าอะไรเงี้ยก็ก็ไปลุ้นกันเอาเองแล้วกันนะครับ จะซื้อร้านนอก จะซื้อผ่อน จะซื้อกับโอเปอเรเตอร์หรือว่าจะซื้อกับ Apple Online อะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับ แต่ผมอยากจะบอกไว้ก่อนว่า เท่าที่ผมทราบมานะครับ รุ่น Pro อาจจะหมดก่อนนะครับ อาจจะหมดก่อนรุ่นมินินะ แต่โดยทัศนคติส่วนตัวผมแล้วเนี่ย ผมว่ารุ่น สิบสอง กับ สิบสอง mini เนี่ย น่าจะขายดีนะ เพราะว่าหลายๆคนเอื้อมถึงนะครับ สองหมื่นห้าพัน มันเป็นงบที่แบบ เอ้ย พอจะจับต้องได้ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ก็คือว่าด้วยความที่มันเป็นรุ่นมินินะครับ ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมต้องแลกมาก็คือว่าหน้าจอมันเนี่ยมันอาจจะเล็กไปหน่อย ถ้าเทียบกับ สิบสอง หรือว่ามือถือ Android ที่คุณเคยใช้มาก่อนนะครับ มันดีแหละ มันพกพาง่าย มันจับถือง่าย มันดูกุ้งกิ้งนุ้งนิ้งนะครับ แล้วก็ดีกว่า เอส อี สองพันยี่สิบ แน่นอนอยู่แล้ว อีกอย่างคือตัวนี้มันไม่มีจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ในราคา สองหมื่นห้าพัน ถ้าคุณไปซื้อสมาร์ทโฟน Android นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนในตอนนี้นะ คุณจะได้ ห้าG คุณจะได้จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์หรือว่า เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ คุณจะได้แบตเตอรี่ที่อึดกว่านี้ นี่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ แต่แน่นอนครับ iPhone ก็คือ iPhone ครับ การยืนระยะยาวดีกว่าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ชิปที่เขาผลิตมาเนี่ยอยู่บน Architecture หรือว่าเทคโนโลยีการผลิตที่เป็น ห้า นาโนเมตร ตัวแรกของโลกก็ได้ใช้เทคโนโลยีใหม่ครับ ได้ใช้ 5G ด้วย ถ้าเกิดอยากจะซื้อจริงๆนะครับ ผมแนะนำแล้วกันนะ ผมแนะนำแล้วกันดูรีวิวหลาย ๆ เจ้านะครับ ไม่จำเป็นเลยที่จะต้องดูแค่พวกเรานะครับ ดูใครก็ได้ที่เขาให้ความรู้หรือว่าให้ข้อมูลจริง ๆ กับคุณไปก็พอนะครับ อย่าลืมครับว่านี่คือมือถือราคา สองหมื่นห้าพัน ต่อให้เป็นคำว่า iPhone 12 mini ก็ตามแต่เงิน สองหมื่นห้าพัน ไม่ใช่เงินน้อยๆนะครับ พิจารณาดีๆ คิดเยอะๆ หรือถ้าเกิดว่าโอเคปลงใจกับมันละ รับได้ในตัวมันละ ถ้าเกิดว่าจะซื้อจริงๆนะ อย่างนั้นเนี่ยฝากอะแดปเตอร์ชาร์จของ ZMI ไว้หน่อยแล้วกัน เพราะว่าเขาสปอนเซอร์นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าไปซื้อของศูนย์ถามว่าดีไหมดีครับ อันนี้ชัวร์อยู่แล้วแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากประหยัดแล้วก็ได้คุณภาพที่ไม่ต่างกัน เพราะว่าไปซื้อ license โดยตรงมาจาก Apple เลยเนี่ยก็ ZMI หัวชาร์จประมาณ สองร้อย บาทนะครับ รวมหัวชาร์จสายชาร์จก็ประมาณสักสี่ห้าร้อยนะครับ ถูกกว่าหัวชาร์จเดียวๆของ iPhone แน่นอนอยู่แล้ว แถมมีประกันศูนย์ไทยให้ สอง ปีด้วย สามารถซื้อได้ทั้งผ่าน Shopee Lazada นะครับ หรือว่า Facebook แฟนเพจ เขาก็ได้ ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกัน ผมไม่รู้ว่าคลิปนี้มันจะมีละครหรือเปล่านะครับ หนังสั้นติ๊งต้องของพวกเรา ถ้าเกิดว่าดูแล้วชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อย หรือว่าถ้าเกิดว่าไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกพวกเราได้ อันนี้พวกเราทำมันเองไม่มีใครให้พวกเราทำนะ <laughs> ก็อยากจะลองทำอะไรที่มันแบบเออมีสีสันขึ้นมาหน่อยนะครับ ช่วงนี้ผมเข้าใจว่าสภาวะบ้านเมืองเรามันเครียดเนาะ อยากให้ผู้คนผ่อนคลายแล้วก็สนุกไปสนานไปกับพวกเราเป็นมิติใหม่ของการแกะกล่องรีวิวของพวกเราแล้วกันนะครับ ผมไม่รู้ว่าเราจะได้ทำอีกไหมนะ เพราะว่าหมดซีรีส์ iPhone แล้วก็คงจะไม่มีอะไรแบบให้มาหวือหวากันอีกแล้วนะครับ ก็อาจจะต้องรอดูนะ ปีหน้า สองพันยี่สิบเอ็ด น่าจะได้เล่นกันอีกนะครับ โอเค วันนี้ฝากไว้ที่นี่แล้วกัน ผมตั้มกับ iPhone 12 mini ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องพวกเราไว้หน่อยแล้วกันเนาะ ใกล้จะสองล้าน subscribe ละ ก็เวลารีวิวเต็มมาจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆจากพวกเราหรือเปล่า <laughs> โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับ สวัสดีครับ <laughs> จุ๊บจุ๊บ
ว้า มันจบแล้วอาณาแบงค์ข้าอยู่จุดที่สูงกว่า
เจ้าประเมินพลังของข้าต่ำไป
ข้าเตือนเจ้าแล้วนะ เจ้าเป็นผู้ที่ถูกเลือก เจ้าควรช่วยโลก ไม่ใช่เข้าร่วม
ข้าเกลียดท่าน
เจ้าเคยเป็นน้องข้าอาณาแบงค์ ข้ารักเจ้า
อ้า